ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็อยู่ที่ บ้านพ่อแม่ของน้องพีมนะครับ เพราะว่าวันนี้พ่อแม่ของน้องพีมจะรำแก้บนนะครับ แล้วก็ ส่วนพ่อน้องพีมนั้นจะจุดธูปต่องวดนะครับ ผมหลังจากงวดที่แล้วเข้ามาเจ็ดหนึ่งสามนะครับพ่อน้องพีมก็วันนี้ได้ถือโอกาสเป็นวันดี จะจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ ผมต่องวดให้ทาง เอฟ ซี ไปหยิบลอตเตอรี่กันไว้ก่อนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง โอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม เอาเดี๋ยวเรามาชมการรำของ แม่น้องพีมกับเบิกทรัพย์นะครับ ว่าจะมีความอ่อนช้อยสวยงามยังไงแล้ว การต่องวดจุดธูปเสี่ยงทายนั้นจะแนวทางจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
มาแล้วพระไตรแก้วรัตนัง เทพสุลังเบื้องฟ้ามาคุ้นคำคู่สถานสถานนา โอโน ท่านเอ๋ย เชิญประสิทธิพลล้น สาธุชนมาเน้นอังเดโน ข้ากันลังลายลายอันเชิญไทยเทพพดาพดานา โอโน ท่านเอ๋ย จากเอามา ลาหอยขาวงามหอมกินเดโน เฮียงมือย่อยกใส่เก่าเสินขึ้นยืนถวายถวายนา โอ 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 นา โอมอัญเชิญพระศิวาเทพาพรหมนารายณ์พร้อมคำนั้นแล้วกฤษณาคเนศแก้วเชิญแส่ซอกองแผ่นดิน แผ่นดินนา อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเจ้า อุมาแม่เทวีศรีพระแม่สุร วดี ธรณีบาทเบื้อง โหยพรทิพย์หยาดย้วยดังฝนแสนหา แม่คงค่านาคราชเจ้า หน้าที่มองพ้องใด พ้องใด นา เมขลาโสภานารี อันพลังความดี เหนือฟ้าเหนือจักรวาล เสียงระบำคนทานลำร้อง ทำนองวาดฟ้อนอัศจรรย์ ขอเชิญถ้วยเทพเทวัน ขอเชิญถ้วยเทพเทวัน ได้เสพได้งานสนั่นฟ้านภาบน โอ้ยท่านเอ๋ย ทางออกตกเหนือใต้อีสานไทยทุกยานนั้นแล้ว เหาะเวลาปลายฟ้า มุดน้ำลองนาทีนาทีมา เทพแม่นเดินดงดาว ภูเขาพงไพ่ป่า ให้มาห้อมอมลาย พรให้สาธุชนนา พอแต่มาถึงนี้บ่ละบวนเบิดสิ้น อัญเชิญท่านทั้งหลาย ขอพระพรบรรทาย อัญเชิญไทยสิเต้าลงเต้าลงนา ขอให้แทนทั้งฟ้า พระอินทาให้ลิงลำ ธรณีนาคน้ำ ให้นำปองสาธุชนทุชนนา เทวาคอยปกป้อง รักษาบ่ลาลาง ตกที่ใดบ่ไกลข้าง ห่างหนีความดี นา ขออัญเชิญมายา มายาเทพทาน ขออัญเชิญเทพท่าน เสด็จดาวด่วนมา ด่วนมา
ได้ให้ก่อนนะครับเด้อ
จุดแล้วธูป
ไม่ของพ่อน้องพีม
มันคือเป็นอะไร
บอก
จุดไม่บ่
นี่คือจะเป็นการขอโชคขอลาภฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สายบุญ ผู้มีจิตศรัทธานี่คือธูปของพ่อน้องพีมนะครับ คือวันนี้เป็นวันดี ถือว่ามารำบวงสรวงถวายท่านที่ว่าได้บอกได้กล่าวท่านไว้ นี่จะเป็นการจุดธูปของพ่อน้องพีมนะครับ ย้ำเพื่อขอโชคขอลาภให้ฝาก เอฟ ซี สายบุญผู้มีจิตศรัทธา และ เอฟ ซี ต่างประเทศก็ดี สายบุญต่างประเทศก็ดีนะครับ ขอให้เป็นแนวทาง
ครับผม
เอฟ ซี ของแต่ละช่องละช่องนะครับ
แต่ละช่องครับผม ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกัน ขอบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่า จงประทานพรให้แก่ทุกท่านนะครับ ผู้มีจิตศรัทธา
ผู้ใจบุญทั้งหลาย
ผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับ เด้อ
ครับ งวดก่อนที่พ่อน้องพีมจุดได้ตัวไหนครับ บอกเอฟ
อ่าเจ็ดหนึ่งสามครับผม
ซีหน่อยครับผม เจ็ดหนึ่งสาม
คือขอให้ เอฟ ซี และสายบุญคือจุดตรงต้นมะขามที่ว่าเป็นจตุปัจจัย ที่ว่า เอฟ ซี ให้ค่าขนมน้อง สายบุญเอ่ยเหลือจากการซื้ออุปกรณ์ หรือให้ช่างเขามาช่วย
ครับ
คือทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อน้องพีมเลยซื้อผลไม้มาไหว้เลยขอพรจากท่าน ให้มีโชคมีลาภคือเจ็ดหนึ่งสามที่พ่อน้องพีมจุดได้งวดที่แล้ว
ครับ
และงวดนี้พ่อน้องพีมก็จะขอเป็นสะพานบุญให้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญต่อไป
อืม ครับผม
ขอให้มีโชคมีลาภด้วยครับเด้อ
อันนี้คือต่องวดเลยนะครับพ่อน้องพีม
ต่องวด
ทั้งหมดเลยครับ
น้องพ่อน้องพีมจะจุดจักเที่ยค่ะงวดนี้
อ่า
ครับ
สามครับ ผมตั้งใจไปสาม จะมีเทียแรกนี่เปิดโชคเปิดลาภ
ครับ
เทียที่สองนี่คือเป็นบุญบารมี
ครับ
เทียที่สามจะเริ่มก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ
อ๋อเพิ่นจะจุดสามเทื่อเนาะค่ะ
จะจุดธูปสามครั้งใช่ไหม
แต่ครั้งแรกคือวันนี้
ครับ
นะครับให้ติดตาม
ครับ
คือจุดเอาฤกษ์เอาชัยคือ วันที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของแต่ละคนให้สายบุญ เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ส่วนครอบครัวน้องพีมเองก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อืม เอาครับผม
คือเป็นวืบวาบวืบวาบเนาะพี่น้องเอ้ย ตันหมดละ
จุดจนมือสั่นเลยครับ เอาวางที่เดิมก็ได้มั้งน้องพีม
จุดธูปก็มือสั่นแล้วเนาะ
ที่เดิมเนาะ โอ้มือสั่นเด้อพี่น้องเด้อ ฮะมองนี้ละเพิ่นมัก
เรามารอลุ้นกันนะครับเนาะ
มารอลุ้นกันนะพี่น้องมีที่เด็ดครับพี่น้อง อย่าพลาด กำลังว่าจะมานั่ง
ครับผมอันนี้ก็เป็นเลขธูปของพ่อน้องพีมนะครับที่ได้จุดเสียงทายรอบแรกนะครับผม
ใช่ไหมเอาโทรศัพท์เมียมือมึงเนาะ
ศูนย์หนึ่งแปดนะครับศูนย์หนึ่งแปด
แทนแล้วยังไงครับ
นี่นะครับ
ตามจูบขึ้นเลย
อ๋อ
งวดก่อนเจ็ดหนึ่งสามนะครับผม เอฟ ซี งวดนี้ก็คือเป็นวันดีนะครับผม ก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายมาฝาก เอฟ ซี นะครับศูนย์หนึ่งแปดนะครับ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้เป็นวันนี้เป็นวันไหว้นะครับไหว้แล้วก็ จุดธูปต่องวด
นั่นก็หูบ่
น้องก็ฮู้ติว่า
อืม
เอาแนวทางมาฝาก เอฟซี
ตอนมันมันออกมาใหม่ๆฟังพูดหน่อยๆ
กันเช่นเคยนะครับผม นี่นะครับ
มาไข่มันช่วงนี้
เดี๋ยวทางแอดมินก็จะวางภาพนิ่งไว้ที่ท้ายคลิปนะครับขอขอบคุณเอฟซี
ยังไงบ่ได้ย่างนี่โบกิ้งเอา
ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อืม